ประวัติความเป็นมาของพระพิฆเนศ เทพแห่งศิลปะและเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ พระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าที่หลายคนให้ความเคารพบูชา โดยส่วนใหญ่นั้นจะคุ้นเคยในการพบเห็นรูปปั้นของพระพิฆเนศที่มีเศียรเป็นช้างและมีร่างกายเป็นมนุษย์ นั่งอยู่บนเฟอร์นิเจอร์ ทองคำปูด้วยพรมแดง ตามสถานที่ต่างๆ และเป็นที่เคารพบูชากราบไหว้ของนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร เพราะมีความเชื่อว่าพระพิฆเนศนั้นเป็นเทพเจ้าแห่งศิลปะ ความรู้และความสำเร็จ พระพิฆเนศนั้นเป็นเทพเจ้าของชาวฮินดู เป็นพระโอรสของพระศิวะ และเชื่อว่าพระพิฆเนศนั้นเป็นองค์เทพผู้กำจัดความขัดข้องและเป็นผู้ที่อำนวยความสำเร็จให้กับกิจการทั้งหมดทั้งสิ้น ชาวอินเดียนั้นเมื่อจะประกอบพิธีต่างๆทางศาสนา หรือมีการเล่าเรียนวิชาความรู้ต่างๆทางด้านศิลปะ จะต้องมีการบูชาและทำความเคารพต่อองค์พระพิฆเนศก่อน เพื่อขอความสำเร็จให้กับกิจการและการเรียนนั้นๆ ประวัติของพระพิฆเนศตามตำราเล่าว่า พระพิฆเนศนั้นเป็นโอรสที่พระแม่ปารวตี พระมเหสีของพระศิวะ ได้เสกขึ้นมาเพื่ออยู่คอยรับใช้ครั้งที่พระศิวะเสด็จไปบำเพ็ญสมาธิเป็นระยะเวลานาน ซึ่งครั้งหนึ่ง พระแม่ปาราวตีอยู่ตามลำพัง จึงเสกโอรสขึ้นมา เพื่อดูแลและปกป้องบุคคลที่เข้ามาทำร้ายและก่อความวุ่นวาย มีอยู่คราวหนึ่งที่พระแม่ปารวตีต้องการสรงน้ำในพระตำหนักด้านในจึงได้สั่งให้พระโอรสคอยนั่งเฝ้าหน้าประตูไว้ และรับสั่งว่าห้ามให้ใครก็ตามเข้ามาในพระตำหนักของพระองค์ทั้งสิ้น แต่ครั้งนั้นเป็นคราวเดียวกันกับที่พระศิวะเสด็จกลับมาอย่างพระตำหนักและต้องการเข้าไปข้างในกับพบเด็กหนุ่มนั่งขวางไว้ ไม่ให้เข้าตามคำรับสั่งของพระมารดา พระศิวะจึงโกรธมาก และทั้งสองจึงได้ทะเลาะกันใหญ่โต จนเทพทั่วทั้งสวรรค์ต่างเกิดความวิตกเกรงกลัวต่อหายนะที่จะเกิดขึ้น แต่ในที่สุดพระโอรสนั้นก็ถูกตรีศูลของพระศิวะตัดศีรษะจนขาดสิ้นไป โดยที่พระศิวะไม่ได้ทราบเลยว่าเด็กหนุ่มผู้นั้นทรงเป็นพระโอรสของพระมเหสีของตนที่ถูกเสกขึ้นมา เมื่อพระแม่ปารวตีได้ยินเสียงดังครึกโครม ก็ได้เดินออกมาดูและเมื่อเห็นว่าพระโอรสของนางได้ถูกปลิดชีพโดยพระสวามีของพระนาง จึงได้ตัดพ้อต่อว่าพระศิวะและโศกเศร้าโศกาเป็นอย่างมาก พระศิวะเมื่อทราบความจริงดังกล่าว จึงรับปากว่าจะฟื้นคืนชีพพระโอรสให้ แต่หาศีรษะของพระโอรสไม่เจอ จนเกือบจะ เลยเวลาที่จะสามารถฟื้นคืนชีพได้ จึงได้รับคำสั่งเทพยดาที่คอยรับใช้พระองค์ว่า ให้ออกตามหาศีรษะของสัตว์มาโดยให้นำศีรษะของสัตว์ตัวแรกที่พบมาให้พระองค์ เทพยดา เหล่านั้นจึงออกตามหาและได้พบกับช้าง จึงได้ตัดเอาศีรษะของช้างมาให้พระศิวะ พระศิวะจึงได้ทำการต่อเศียร คืนให้กับพระโอรสเพื่อคืนชีพ พร้อมกับยกย่องและตั้งพระนามให้ว่า พระพิฆเนศ ซึ่งแปลว่าเทพผู้ขจัดปัดเป่าอุปสรรคและความทุกข์ยาก โดยได้อวยพรเอาไว้ว่า ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆทั้งหมดจะต้องมีการทำพิธีบูชาองค์พระพิฆเนศก่อนเพื่อความสำเร็จของพิธีเหล่านั้น จากนั้นพระพิฆเนศ นั้นจึงได้เป็นเทพที่เป็นตัวแทนแห่งความสำเร็จทั้งปวง โดยได้รับการเคารพจากชาวฮินดูอย่างมาก เพราะเดิมทีนั้นชาวฮินดูจะนับถือเทพทุกชนิดที่เป็นสัตว์ และเชื่อว่าช้างนั้นเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้งหมด จึงยกให้พระพิฆเนศนั้นเป็นหัวหน้าของเหล่าเทพทั้งหมดนั่นเอง ในการกราบไหว้บูชาพระพิฆเนศนั้น ยังมีความเชื่ออีกว่า รูปปั้นของพระพิฆเนศนั้นมีหลายปาง ซึ่งแต่ละปางนั้นก็จะใช้ในการกราบไหว้บูชาของแต่ละสายอาชีพที่แตกต่างกัน ดังนั้นหากใครที่ต้องการกราบไหว้องค์พระพิฆเนศให้ได้รับความสำเร็จอย่างแท้จริง ควรทำการศึกษาข้อมูลของพระพิฆเนศแต่ละปางให้ละเอียดว่าตรงกับสายงานที่เราทำหรือไม่ และควรเคารพบูชาด้วยความเชื่อและหัวใจ อย่างแท้จริง ไม่ควรกราบไหว้เพียงเพราะกระแสนิยมหรือความต้องการบางประการ หวังว่าบทความ ที่ผู้อ่าน ได้อ่านในวันนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแหล่งรวบรวมความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และความเชื่อที่มีแต่โบราณได้บ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ